สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ เอาใจกับบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว สงสัยต้องหาแคปชั่นมาโพสต์ระบายบนโซเชียลกันหน่อยแล้วค่ะ กับวันนี้เสนอชื่อตอน แคปชั่นหน้าร้อน ร้อนนี้อยากมองหน้าเธอ วันนี้เราจึงมีแคปชั่นอากาศร้อนกวนๆฮาๆแคปชั่นแดดร้อนๆนะคะ ที่เหมาะกับประเทศไทยแบบสุดๆเลย มาให้ทุกคนได้หยิบไปโพสต์กัน ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ หน้านี้มันร้อน แต่ถ้าหน้าน้องมันน่ารัก เจอแดดเธอจะร้อน เจอเราอ้อน เธอจะรัก ตอนแรกนึกว่าเมืองไทยมีแต่หน้าร้อน พอเห็นเธอเพิ่งรู้ว่ามีน่ารัก ร้อนขนาดนี้มาเป็นแฟนให้ทีได้ปะ โอ้ย จะละลาย ไม่ได้ละลายเพราะความร้อน แต่ละลายเพราะความรัก โดนแดดเธอจะร้อน ถ้าโดนเราอ้อน เธอจะรัก มาแล้วหน้าร้อน ส่วนเรามาพร้อมกับความน่ารัก หน้าร้อนเราอยากพัก แต่เธอที่น่ารักเราอยากเจอ ถ้าร้อนก็แค่เปิดแอร์ แต่ถ้าหาคน take care ก็แค่เปิดใจ อากาศข้างนอกมันอบอ้าว มาอยู่ในใจเราเปล่า อบอุ่นนะ แสงแดดมันโดนตา เธอส่งยิ้มมา มันโดนใจ บ้านหนูมันร้อน ขอไปนอนบ้านพี่ได้ไหม หน้าร้อนไม่อยากรู้จัก น่ารักจังครับ ขอรู้จักได้หรือเปล่า จะหน้าร้อนหรือหน้าไหนก็ไม่ดีต่อใจเท่าหน้าเธอ แดดร้อนให้เอามือบัง แต่ถ้าใจพังให้ยื่นมือมา เบื่อแล้วความร้อน อยากได้ความรัก จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นหน้าร้อน ร้อนนี้อยากมองหน้าเธอที่เรานำมาฝากกัน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ ไลน์ แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ